สวัสดีครับ 639 วันสงครามยูเครน ในระหว่างที่การสู้รบก็ยังดำเนินต่อไป ภายใต้ฤดูหนาวที่กำลังจะมาถึงนะครับ ซึ่งฤดูหนาวเนี่ยมาพร้อมกับความคาดหวังของกองเชียร์ของรัสเซีย ที่หวังว่ารัสเซียเนี่ยจะรบเก่งในหน้าหนาว ส่วนความหวังอื่นๆก็ยังคงอยู่นะครับ เช่นยุโรปจะเดือดร้อนจากการขาดแคลนพลังงาน จนต้องมางอนง้อรัสเซีย มาซีโรราบให้กับรัสเซียเพื่อแลกกับก๊าซอีกความหวังคืออังกฤษนะครับ จะอดมื้อกินมื้อผอมแห้งกันทั้งประเทศ ความหวังนี้ก็ยังคงอยู่ แม้ว่าจะผ่านมา2หนาวแล้ว กองเชียร์รัสเซียก็ยังไม่ท้อนะครับ ยังแอบหวังลึกๆในใจเสมอ เพราะว่าเชื่อมั่นในความคิดของตนเอง อยู่ประเทศประชาธิปไตย แต่ว่าหัวใจเป็นเผด็จการก็ว้าวุ่นหน่อยนะครับ ในระหว่างที่รัสเซียยังมีความหวังท่ามกลางเกล็ดหิมะ มีผู้นำรัสเซียอย่างปูตินเนี่ยออกมาพูดว่าอยากให้นานาชาติเข้ามามีส่วนในการยุติสงครามในยูเครน มันหมายถึงอะไรนะครับ ปูตินคงดูจากสงคราม israel กับฮามาสที่มีหลายฝ่ายเนี่ยเข้ามาพูดคุย อันนี้ก็เพื่อยุติสงครามนะครับ แต่ว่าสงครามยูเครนเนี่ยไม่มีใครคุยกับรัสเซีย เหมือนไม่ให้ความสำคัญ มีหนำซ้ำเนี่ยนานาชาติก็ยังคว่ำบาตรรัสเซียด้วย ทำไมไม่เหมือนกับ israel ปูตินก็คงน้อยใจนะครับและปูตินเนี่ยพยายามเรียกร้องความสนใจ ถ้าเรามองแบบเป็นธรรมการที่รัสเซียมาบุกรุกรานยูเครนกับ israel บุกกาซามันต่างกันนะครับ israel ถูกโจมตีก่อน และปาเลสไตน์เนี่ยไม่ใช่ประเทศ ปาเลสไตน์ไม่ได้เป็นสมาชิกของ UN israel ในฐานะเป็นประเทศ แล้วก็เป็นสมาชิกของ UN ก็มีสิทธิ์ตอบโต้ได้ ส่วนรัสเซียบุกรุกรานยูเครนเนี่ยแค่อยากได้แผ่นดินของเขา และยูเครนเป็นสมาชิกของ UN เป็นประเทศตามกฎหมาย รัสเซียจะเอาแต่ใจนี่ไม่ได้ ถ้ารัสเซียไม่ใช่สมาชิกถาวรของ UN ป่านนี้โดนทุบราบคาบนี่ไปแล้วนะครับ แล้วนานาชาติจะไปช่วยยุติสงครามยูเครนได้อย่างไร เพราะรัสเซียจะเอาแต่ใจมันเกินไปนะครับ และปูตินเนี่ยจะมาเรียกร้องจากนานาชาตินี้ทำไม ไม่มีใครอยากคุยด้วย กับประเทศที่ไม่เคารพกฎ UN นี้อยู่แล้ว ไม่เคารพกฎหมายระหว่างประเทศด้วย ไม่มีใครอยากยุ่งด้วยปูตินต้องเข้าใจณจุดนี้นะครับ639 วันสงครามยูเครนนี้เป็นอย่างไรบ้าง ตอนนี้รัสเซียก็ยังวนเวียนพยายามยึดเมืองอาฟเดียฟกา แต่ว่ายูเครนก็ยังต้านไว้ได้นี่เช่นเดิมนะครับ ตอนนี้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยต่างใช้ cluster bomb นี้ใส่กัน ซึ่งผู้เชี่ยวชาญบอกว่ามันจะเป็นอันตรายต่อพลเรือน แต่ว่านาทีนี้ต้องใช้เพื่อความได้เปรียบ แม้ว่ามันจะเป็นอาวุธต้องห้ามก็ตามนะครับ สหรัฐอเมริกาก็คงให้ความช่วยเหลือยูเครนปล่อยให้รัสเซียเนี่ยร้อนรนในหน้าหนาวนี้ต่อไป รัสเซียเคยพูดไปว่าพร้อมทำสงครามแบบยืดเยื้อสหรัฐอเมริกาก็สนองนโยบายนะครับ ส่งอาวุธให้กับยูเครนนี้ต่อไป พิสูจน์สายป่านว่าใครเนี่ยจะยาวกว่ากัน ส่วนกลาโหมของยูเครนรายงานตัวเลขวันที่ 25 พฤศจิกายนนี้ออกมานะครับ ทหารของรัสเซียนี่เสียไปแล้วประมาณ 123,760 นาย เพิ่มขึ้น 860 นายยังสูงอยู่นะครับ รถถัง 5,502 เพิ่มขึ้น 6 ยานเกราะ 12,263 เพิ่มขึ้น 7 ปืนใหญ่ 7,851 เพิ่มขึ้น 18 จรวดหลายลำกล้อง 905 เพิ่มขึ้น 1 นะครับ ระบบป้องกันภัยทางอากาศ 596 เพิ่มขึ้น 1 โดรน 5,808 เพิ่มขึ้น 8 เครื่องบิน 323 เท่าเดิม เฮลิคอปเตอร์ 324 เท่าเดิม ขีปนาวุธร่อน 1,565 เพิ่มขึ้น 1 นะครับ เรือรบ 22 เรือดำน้ำ 1 เท่าเดิม พาหนะ 12,259 เพิ่มขึ้น 29 แล้วก็อุปกรณ์พิเศษ 1,112 เพิ่มขึ้น 4 นะครับ